สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมาแนะนำการประยุกต์ใช้ PYTHON Script และ JAVA Script นะครับ โดยผลลัพธ์ของการทำในครั้งนี้ก็จะไปแสดงผลบนตัว Google Earth นะครับ โดยหลักๆแล้วข้อมูลสำคัญที่เราใช้ก็คือข้อมูลจุดของสถานที่ที่มีค่า x y นะครับ โดยซึ่งสามารถเก็บได้จากผ่านแอปพลิเคชัน MyUTM นะครับ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้ได้แค่บนระบบ iOS เท่านั้นนะครับ โดยการเก็บจุดก็ง่ายๆนะครับ อันดับแรกให้เราไปยังสถานที่ที่เราต้องการเก็บจุด อย่างตัวกลุ่มผมที่ได้ทำนะครับ ก็จะลงพื้นที่ไปยังร้านขนมหวานและตัวเซเว่นนะครับ จากนั้นเมื่อเราไปยังตัวสถานที่แล้ว ให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชัน MyUTM ขึ้นมานะครับ ลักษณะไอคอนของแอปพลิเคชันก็จะในอยู่ในลักษณะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราไปยังสถานที่ที่เราต้องการเก็บจุดแล้ว ให้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน ตัวแอปพลิเคชันก็จะ Active ค่าพิกัดของตัวจุดสถานที่นั้นขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราทำการเก็บค่า x y ไว้นะครับ เพื่อทำการมาบันทึกลงในตัว X โปรแกรม Excel จากนั้นเมื่อเราเก็บจุดครบทุกสถานที่ที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเรามาบันทึกลงที่โปรแกรม Excel นะครับ โดยในตัวโปรแกรม Excel ก็จะมีค่า x และค่า y ที่เราทำงานเก็บจุดไว้ โดยในที่นี้ผมจะเก็บจุดทั้งหมดอย่างละ สิบเก้า จุดนะครับ โดยร้านขนมก็ สิบเก้า จุด แล้วตัวเซเว่นเองก็จะเป็น สิบเก้า จุดเช่นกัน จากนั้นเมื่อเราทำการเก็บจุดครบทั้ง สิบเก้า จุดทั้งตัวร้านขนมแล้วตัวเซเว่นแล้ว จากนั้นให้เราทำการบันทึกไฟล์ให้เป็นท้ายไฟล์เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เพื่อป้องกันการไม่รองรับของระบบใน Excel เวอร์ชันเก่านะครับ เมื่อเราบันทึกแล้วก็ให้ทำการปิดตัว Excel ได้เลยครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัวโปรแกรม ArcMap หรือว่า ArcGIS นะครับ ในเวอร์ชันที่ผมใช้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง นะครับ จากนั้นอันดับแรกให้เราทำการเปิดตัว PYTHON นะครับ เพื่อทำการพิมพ์ตัว PYTHON script ลงไป หากท่านใดไม่มีขึ้นปรากฏบริเวณด้านล่างก็สามารถคลิกเปิดได้บริเวณตัวแถบ toolbar ด้านบนนะครับ จากนั้นเมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้ว อันดับแรก ให้เราทำการ import คำสั่ง ArcPy ขึ้นมานะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการ import คำสั่ง ArcPy ขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้เรากด enter ให้เราพิมพ์คำว่า ArcPy คำสั่งต่อไปที่เราจะใช้ก็จะเป็นคำสั่งในการนำเข้าข้อมูลค่า x y ที่เราทำการเก็บไว้นะครับ โดยใช้คำสั่ง make xy นะครับ event layer underscore management จากนั้นเมื่อเราพิมพ์คำสั่งการนำเข้าข้อมูลไปแล้ว จากนั้นให้เราเปิดวงเล็บและปิดวงเล็บครับ จากนั้นต่อไปให้เราพิมพ์ตัว R แล้วให้เราใส่ single quote นะครับ การใส่ตัว R เพื่อเป็นการระบุว่าให้เราให้ตัวคำสั่งนี้อ่านไฟล์ดังต่อไปนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปยังที่อยู่ของไฟล์ Excel ที่เราเก็บไว้นะครับ ในที่ผมเก็บไว้ได้ดีนะครับ เราสามารถก๊อปลิงก์ด้านบนขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นมาวางต่อตัว R ได้เลยนะครับ จากนั้น จากนั้นให้เราเปลี่ยนจาก backslash มาเป็น slash นะครับ ใส่ slash จากนั้นให้เรามาดูว่าตัวไฟล์ที่เราตั้งไว้ก็จะเป็นของตัวไฟล์ค่าพิกัดของร้านขนมผมตั้งเป็น x y ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จากนั้นให้เราวาง จากนั้นให้เราระบุ type ไปด้วยนะครับ type type ที่เราใช้เป็นก็ x x l s นะครับ ถัดมาให้เราใส่ slash แล้วระบุเป็นชีตนะครับ ที่ใช้ที่เราบรรจุค่าไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะบรรจุค่าไว้ที่ชีตหนึ่งนะครับจากนั้นให้เราใส่ dollar sign นะครับ แล้วก็ single quote จากนั้นให้เราใส่คอมมานะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเราพิมพ์ตัวโค้ดนี้ถูกนะครับ ก็ตัวถัดไปของ field ก็จะ active ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับในที่ผมใช้เป็นค่า x ก่อนนะครับ จากนั้นใส่คอมมาต่อไปก็จะเป็น field y นะครับ ที่บรรจุค่า y ไว้ จากนั้นเราใส่คอมมานะครับ จากนั้นตัว out layer นะครับ ให้เรา ใส่ชื่อ ตัวไฟล์ที่เราทำการเซฟนะครับ ในที่ผมจะใส่เป็น point นะครับ จากนั้นระบุ type ไฟล์เป็น shape นะครับ S H P จากนั้นเราใส่คอมมา ขออภัยครับผมลืม ใส่ฟันหนูนะครับจะลืมใส่ฟันหนู เพื่อป้องกัน การผิดพลาดนะครับ จากนั้น ให้เราทำการระบุ ค่าพิกัดต่อไปนี้นะครับ เพื่อทำการเพื่อป้องกันการ ที่จุดของเราจะไปทำการ จุดบนทะเลแทนเลยว่าการการการคลาดเคลื่อนนะครับ อย่างแรกให้เราใส่ฟันหนูปิดเปิด โดยพิกัดที่เราจะใส่ก็จะเป็น ดับเบิลยู จี เอส นะครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ดี เอ็ม Zone นะครับ อันดับแรกให้เราใส่ที่อยู่ของไฟล์ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ เราเปลี่ยนจาก backslash เป็น slash จากนั้นให้เราใส่ slash นะครับ พร้อมที่อยู่ ตัวไฟล์ มันลักษณะ เมื่อใส่จนได้ลักษณะแบบนี้ให้เรากด enter ได้เลยครับ จากนั้นเครื่องก็จะประมวลผลและ ก็จะนำ ค่า x y ไปทำเป็น ข้อมูล point ให้ออกมาในลักษณะ ดังต่อไปนี้ครับ นี่ครับคือข้อมูลค่า x y โดย นำมาทำเป็นค่า point แบบนี้นะครับ อันดับต่อไปให้เรา ทำตัว point ตัวนี้ให้เป็น เค เอ็ม แซด นะครับ โดยสามารถทำได้โดยดังต่อไปนี้คือพิมพ์ คำสั่ง ArcPy จากนั้นให้เราใส่ dot นะครับ โดยคำสั่งที่เราจะใช้ต่อเป็นก็ layer to เค เอ็ม แอล นะครับ จากนั้น วงเล็บปิดเปิด โดยจะสังเกตได้ว่า ตัว shapefile ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้ว่าจะ active ขึ้นมาให้เราทันทีนะครับ จากนั้นให้เรากด ใช้งานได้เลยนะครับ จากนั้นเราใส่คอมมา output เค เอ็ม แอล field นะครับ ให้เราใส่ ที่อยู่พร้อมชื่อที่เราต้องการนำมาใช้งานนะครับ นี่ผมจะเก็บไว้ที่เดียวกับ ตัว งานของผมนะครับ นั้นถัดไปให้เราใส่ เราหลังจากเราใส่ที่อยู่ของตัว ที่เราทำการเก็บนะครับถัดต่อไปก็จะให้ทำการใส่ชื่อ ไฟล์นะครับ ที่เราต้องการจะเซฟในที่ผมใส่เป็น เค เอ็ม แซด นะครับ dot ลืมใส่นามสกุลให้เขาเป็น เค เอ็ม แซด เช่นกัน ใส่ฟันอยู่ปิดเปิดนะครับ ลักษณะแบบ นั้นต่อไปให้เราใส่ คอมมา ต่อไปตรง layer output scale นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น สองพัน นะครับ จากนั้นกด enter ได้เลยครับ นี่นะครับก็จะมีผลเราเสร็จแล้ว จากนั้นให้เราไปที่ไฟล์ที่เราทำการเซฟไว้นะครับ นี่นะครับดับเบิลคลิกได้เลยครับ นี่คือไฟล์ที่เราทำการ ใส่โค้ด PHYTHON ในเมื่อสักครู่นะครับ สามารถดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลย นี่นะครับ นี่คือจุดค่า x y ที่เราทำการเก็บมานะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวหมุดก็จะมีลักษณะเล็ก เราสามารถเปลี่ยนได้ที่มาที่บริเวณด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ตรงไฟล์ที่เราทำการเปิดขึ้นมาเมื่อสักครู่นั้นให้เราคลิกขวา จากนั้นมาที่คุณสมบัตินะครับ จากนั้นให้เรามาที่บริเวณ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เราคลิก จากนั้นเลือกไอคอนที่เราต้องการนะครับ ในที่ผมจะใช้เป็น ถ้วยกาแฟก็แล้วกันนะเพื่อทำการ จากนั้นกดตกลงแล้วก็ตกลงได้เลยครับ จากนั้นให้เราทำการคลิกขวาที่ตัว shapefile อีกสักครั้งอีกสักครั้ง จากนั้นให้ทำการมาที่บันทึกสถานที่เป็นนะครับ เพื่อทำการบันทึก ตัว ที่เราทำการเปลี่ยนแปลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้น ให้เราบันทึกไฟล์ไว้นะครับ นี่ผมจะบันทึกไว้ที่เดียวกับที่ จะตั้งชื่อเป็น point slab underscore เค เอ็ม แซด นะครับศูนย์หนึ่ง type ไฟล์เป็น เค เอ็ม แซด เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นกด save ได้เลยนะครับ ปิดตัวโปรแกรมไม่ได้แล้วครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัว แบบอีกสักครั้งนะครับ จากนั้นให้เราทำการทำคำสั่งนี้เช่นเดียวกับ ตัวพิกัดของร้านขนมหวานนะครับ โดยสามารถ พิมพ์ลูกศรขึ้น มาแก้ type ไฟล์ที่เป็นศูนย์สองนะครับ point จะเป็น สองนะครับ กรณีเช่นเดียวกันเลยนะครับ ปิดการแสดงผลของ point ตัวเมื่อสักครู่ก่อนครับ จากนั้นเมื่อเราแก้ ชื่อไฟล์แล้วก็ตัว ของตัวตาราง x y นะครับ ให้เรากด enter ได้เลยครับ เครื่องก็จะประมวลผลของค่า ตัวตำแหน่งของตัว เซเว่น ขึ้นมาให้เรานะครับ จากนั้นให้เรากดลูกศรขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อทำการ เปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วก็เปลี่ยนนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการทำงานของเราด้วยนะครับ จากนั้นเมื่อเรา เปลี่ยน ดังต่อไปนี้นะครับ ให้เรากด enter เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อทำการ import ออกมาเป็น ตัวไฟล์ เค เอ็ม แซด นะครับ เมื่อทำการเสร็จแล้ว ก็ไปที่ไฟล์เช่นเดิมนะครับ นี่คือตัวที่เราทำการสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิกเช่นเดิมนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะรันจุดให้เช่นเดียวกัน จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนลักษณะหมุดนะครับ ต่อไปที่คลิกขวาที่คุณสมบัติ จากนั้นมาที่ลักษณะหมุดที่เราต้องการนะครับ ในที่ผมจะใช้เป็น นี่นะครับ จากนั้นก็ตกลงแล้วก็ตกลงได้เลยครับ จากนั้นมาที่คลิกขวาตัวที่ point สองนะครับ จากนั้นมาบันทึกสถานที่เป็นเช่นเดิมนะครับ บันทึกเป็น point ศูนย์สองนะครับ ใช้ไฟล์ก็เป็น เค เอ็ม แซด เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกด save ได้เลยครับ แล้วก็ปิดตัวโปรแกรมไปเลย อันดับต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัว Google Site นะครับ เพื่อจะทำการ ทำการฝากไฟล์สองตัวนี้ไว้บน เบราว์นะครับ เพราะตัวสอง การที่นำนำไฟล์ตัวนี้มาใช้งานได้ ตัวไฟล์ตัวนี้ต้องอยู่บนเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ปรากฏอยู่ตัวเบราว์เซอร์ตัว ตัวไฟล์ตัวนี้จะไม่สามารถนำเรียกมาใช้งานได้นะครับ โดยสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ ให้เรามาทำให้เรามาที่ตัว Google Site นะครับ อันดับแรกให้เราทำการล็อกอินเข้า Gmail ก่อนนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าแล้วให้มาที่ Create นะครับ In Classic Site นะครับ จากนั้นมาที่ช่อง Name Your Site นะครับ ให้เราตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ ในนี้ผมจะตั้งเป็น map Sweet and เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ I'm not robot นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นบุคคลไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นเมื่อขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วให้เรากด create ได้เลยครับ จากนั้นหน้าต่างต่อไป นี่นะครับ ก็จะได้หน้าต่างลักษณะนี้ออกมา จากนั้นให้เรามาที่บริเวณด้านบนนะครับ โดยมาที่ create page นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เราตั้งชื่อว่า เค เอ็ม แซด นะครับ จากนั้นกด create ได้เลยครับ ก็จะได้หน้าต่างของตัวเพจที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อันดับต่อไปเราก็จะนำไฟล์เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาฝากบนตัวหน้าเพจหน้านี้นะครับ จากนั้นเรากด add field ได้เลยครับ นั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานไว้นะครับ จะทำฝากไฟล์พร้อมกันสองไฟล์นะครับ จากนั้นกด Open ได้เลยครับ ก็รอการอัปโหลดประมาณ สามสิบ วินาทีได้ครับ จะได้ไฟล์สองไฟล์ที่เราทำการฝากไว้เมื่อสักครู่นี้ จากนั้นให้เราทำการ ก๊อปตัว link address นะครับ ของตัวทั้งสองไฟล์นี้ไว้ เรามาที่ลูกศรนะครับแล้วคลิกขวา copy link address นะครับ จากนั้น นี้ผมจะนำลิงก์ตัวนี้มาวางไว้ที่ Notepad ก่อนนะครับ เพื่อนำเพื่อง่ายเพื่อง่ายต่อการนำมาใช้งานครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเราปิดหน้าต่างนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่ เราได้ตัว ลิงก์ตัวทั้งสองตัวนี้มานะครับจากนั้นให้เรามาที่โปรแกรม Edit Plus นะครับ เพื่อทำการ ใช้ตัว JavaScript นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมออกมาแล้ว ให้ทำการ Ctrl N เพื่อขึ้นหน้าต่างใหม่นะครับ โดยอันดับต่อไปผมจะใช้โค้ดที่ผม ทำการเตรียมการไว้เมื่อ ก่อนที่จะทำการอัดวิดีโอครั้งนี้นะครับ โดยโค้ดที่ผมใช้ก็จะมีลักษณะค่อนข้างยาวสักนิดหนึ่งนะครับ โค้ดก็มีความยาวมา หกสิบสาม บรรทัด โดยโค้ดตัวนี้จะเป็น จะเป็นตัวช่วยในการนำตัว ของตัวลิงก์เมื่อสักครู่นี้ไปปรากฏบนตัว ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ โดยจะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งหมดสอง layer นะครับ โดยดูได้จาก บริเวณบรรทัดที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับ จากนั้นให้เรามาสังเกตที่ตัวลิงก์ ตัวนี้นะครับ ให้เรานำลิงก์ที่เรา เพื่อทำการ ก๊อปไว้เมื่อสักครู่นี้ครับนำมาวางได้เลยนะครับ นี่นะครับลิงก์ตัวแรก แล้วก็ลิงก์ตัวที่สองนะครับ จากนั้นเมื่อเรานำลิงก์ ทั้งสองตัวนี้วางไว้แล้วนะครับ ก็ทำการตรวจทานนะครับว่า โค้ดที่เราพิมพ์ไปมีความผิดตรงไหนหรือเปล่านะครับ โดยในที่นี้ โดย map body ผมจะใช้ height เป็นร้อยนะครับ นี่สังเกตได้จากบริเวณตรงนี้ แล้วก็ตัว map เอง นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกัน โค้ดเมื่อสักครู่นี้เราว่าทำการ แปะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์ save as นะครับ แล้วไปยังที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บงาน ผมจะให้ชื่อเป็น map นะครับ จากนั้นมาที่ save as type เราจะเลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ encoding ใช้เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ เพื่อป้องกันการไฟล์เปิดแล้วไม่สามารถทำงานได้นะครับ จากนั้นถ้าเรากด save ได้เลยนะครับ แล้วก็กด yes จากนั้นมาที่โฟลเดอร์ที่เราทำการเซฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าทำการดับเบิลคลิกเปิดได้เลยนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เราทำออกมานะครับ โดยสังเกตได้ว่ามีจากสอง layer นะครับ เนื่องจาก นี่นะครับ ลิงก์ในบรรทัดที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่เราระบุไว้ว่า นี่นะครับนั่นตัว Google ตัวนี้ก็จะเป็นแสดงผลของ ตัวสถานที่พิกัดจุดของ ตัวร้านขนมหวานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ นี่นะครับ ก็จะเป็นการแสดงผลของ จุดตำแหน่งของตัวเซเว่นนะครับ โดย สองค่านี้ผมแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับ โดยตัวแรก จะแสดงเป็นในลักษณะของค่า true ตัวที่สองจะเป็นในลักษณะของค่า false นะครับ จะแตกต่างกันยังไงสามารถดูได้จากผลดังต่อไปนี้นะครับ นี่นะครับคือตัว นี่ก็จะปรากฏขึ้นมาตำแหน่งแบบนี้ครับเราคลิกเปิดและปิดได้ นี่สามารถคลิกดูได้เลยว่าสถานที่นี้เป็นชื่อร้านและตำแหน่งใดนะครับ ตั้งอยู่บริเวณใดที่เราระบุค่าไว้ในตัว Excel นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของตัว เซเว่น นี่นะครับ ก็สามารถคลิกเปิดได้เช่นเดียวกัน นี่มองสาขามองมุกนะครับสาขาซีไซส์นี่คือตัวเซเว่นทั้งหมด จากนั้นมันแตกต่างกันยังไงระหว่างค่า true กับค่า false นะครับ ผมจะลอง เลื่อนไปที่อื่นดูนะครับ ผมคลิกเปิดที่ layer หนึ่งของตัวตำแหน่งร้าน ขนมหวานนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว map จะไม่สามารถ active กลับมา บริเวณดังกล่าวที่เราระบุตำแหน่งไว้นะครับ แต่ก็ยังขึ้นจุดและตำแหน่งของตัวร้านนี่ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว layer สองที่เรากำหนดเป็นค่า false นะครับ มากดปุ๊บก็จะ active กลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่คือความแตกต่างของค่า true และค่า false นะครับ ก็นี่ก็คือผลลัพธ์ในการระบุตำแหน่งนะครับ บนแผนที่หรือว่าตัว Google นะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็หากตัววิดีโอนี้ผิดพลาดหรือว่ามีจุดบกพร่องในตัวใดหรือว่าอาจจะตกหล่นในการอธิบายส่วนไหนไปบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบการนำเสนอและยินดีครับที่สำหรับคำติชมที่เข้ามาดูในตัววิดีโอนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบการนำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ